Manager Radio ข่าวสาร สาระ ความรู้ สู่มือคุณ ศูนย์ สอง หก สอง เก้า สี่ สี่ แปด หนึ่ง ถึง สาม
สี่ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด แปด เจ็ด แปด ช่องทางใหม่ในการสื่อสารระหว่างคุณกับเรา วันนี้คุณสามารถบอกเล่าเรื่องราว ความคิดเห็น หรือร่วมกิจกรรมกับรายการต่างๆของเราได้อย่างง่ายดาย โดยไม่ต้องรอสายโทรศัพท์ว่างอีกต่อไป เพียงพิมพ์ข้อความ เอส เอ็ม เอส จากมือถือของคุณ แล้วส่งมาที่ สี่ เจ็ด ศูนย์ เจ็ด แปด เจ็ด แปด ฟังรายละเอียดวิธีการพิมพ์ข้อความสำหรับร่วมสนุกได้จากรายการที่คุณชื่นชอบ และคุณกับเราจะสื่อสารกันได้อย่างฉับไว ง่ายดายยิ่งขึ้น ค่าใช้จ่ายในการส่ง เอส เอ็ม เอส ข้อความละหกบาท
อิ่มเอมใจไปกับสารธรรมจากหนังสือสองภาษา ซึมซับปรัชญาชีวิตผ่านคำคม ผสมผสานเกร็ดความรู้ด้านภาษาและวัฒนธรรม วิทยาศาสตร์เทคโนโลยี ดนตรีและกีฬา ในรายการ แสงดาวแห่งศรัทธา
สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง พบกับแสงดาวแห่งศรัทธาอีกครั้งหนึ่งแล้วนะคะ วันนี้เราก็จะอ่านหนังสือชีวิตนี้สำคัญนัก พระนิพนธ์ในสมเด็จพระญาณสังวร สมเด็จพระสังฆราช สกลมหาสังฆปรินายก หรือ His Holiness the Supreme Patriarch of Thailand ต่อนะคะ หนังสือเล่มนี้แปลเป็นภาษาอังกฤษในเล่มเดียวกันโดยคุณสุทธินันท์จันทกุลในชื่อ The Present Life is So Important วันนี้เราจะอ่านบทที่สามสิบเก้ากันค่ะ สามสิบเก้า กรรมที่หนักกว่า จักส่งผลแก่ชีวิตก่อน การส่งผลของกรรมดีและกรรมไม่ดีนั้น ข้ามภพข้ามชาติได้กรรมในอดีตชาติ ส่งผลมาทันในปัจจุบันชาติก็มี ไปส่งในถึงอนาคตชาติก็มี แล้วแต่ผู้ทำกรรม จะสามารถหนีได้ไกลเท่าไร หรือหนีได้นานเท่าไร ก็คือแล้วแต่ว่าในปัจจุบันชาติ ผู้ทำกรรมแล้วในอดีตชาติ จะสามารถในการทำจิตใจ ทำบุญ ทำกุศล หรือว่าทำความดีได้มากเพียงไหน เป็นกรรมที่ใหญ่ยิ่ง หนักหนากว่ากรรมไม่ดีหรือไม่ ภาคภาษาอังกฤษนะคะ thirty-nine. A heavier karma shall be earlier effective. An effect of deed, both good and bad, can cross over existence or existences. An effect of deeds in previous lives can be experienced in the present life and the lives to come in the future. This depends on the kinds of deeds done afterwards. The doer cannot escape his karma. This means that in the present life, a doer of deeds in past lives is able to perform meritorious action and accumulate merit. However, any heavy karma from deeds, bad or good, will be earned. A good life may be destroyed, just as a life of hardship will end by karma. การให้ผลกรรม ก็เช่นเดียวกับการตกจากที่สูงของวัตถุ สิ่งใดหนักกว่า เมื่อตกลงจากที่เดียวกัน ในเวลาใกล้เคียงกัน สิ่งนั้นย่อมถึงพื้นก่อน เปรียบดังกรรมสองอย่าง คือ กรรมดีและกรรมไม่ดี กระทำในเวลาใกล้เคียงกัน กรรมที่หนักกว่า ไม่ว่าจะเป็นกรรมดี หรือ กรรมไม่ดีก็ตาม ย่อมส่งผลก่อน กรรมที่เบากว่า ย่อมส่งผลทีหลัง และย่อมส่งผล ทั้งสองอย่างแน่นอน ไม่เร็วก็ช้า ไม่ชาตินี้ก็ชาติหน้า ไม่ชาติหน้าก็ชาติต่อไป ต่อไป ต่อไป อาจจะอีกหลายภพชาติก็ได้ เพราะกรรม ไม่ใช่สิ่งที่จะลบเลือนได้ด้วยกาลเวลา นานเพียงใด กรรม ก็ยังให้ผลอยู่เสมอ กรรมจึงมีอำนาจเหนืออำนาจทั้งปวง ภาคภาษาอังกฤษค่ะ The effect of karma is the same as a thing falling from a high place. The heavier thing falling from the same place and at nearly the same time will be the first to reach the ground. It is similar to the effect of karma, good or bad, appearing at almost the same time. The heavier one, that may be good or bad, shall become effective earlier, while the lighter one will be effective later. Both of them, good or bad, are sure to bear results sooner or later, whether in this life or the next one, or in any future life, because the effects of deeds are not things that can be erased by time. When it is time for the effect of deeds, it is more mighty than any other power. ก็จบบทที่สามสิบเก้านะคะ ท่านผู้ฟังก็คงจะสังเกตว่า สมเด็จพระสังฆราชผู้มรณภาพไปแล้วเนี่ยท่านก็จะให้ความสำคัญเหลือเกินนะคะกับ karma นะคะซึ่งเป็นศัพท์ที่หมายถึงกรรม ซึ่งหนังสือเล่มนี้ใช้นะคะ ในที่อื่นๆก็อาจจะเป็น karma นะคะ ก็จะเป็น K A R M A กล่าวคือ ได้ ทรงกล่าวถึงผลของกรรมไม่ว่าดีหรือชั่วนะคะ มาครั้งแล้วครั้งเล่าในหนังสือเล่มนี้นะคะ จนผ่านพ้นครึ่งเล่มมาแล้ว เราก็ยังได้รับรู้เรื่องนี้อยู่นะคะ เพียงแต่พระองค์ท่านนำเสนอในมุมที่แตกต่างกันนะคะ คราวนี้บทนี้จะพูดถึงกรรมหนักนะคะกรรมที่มีผลมากกว่าหรือหนักหน่วงกว่า ในทางลบก็รุนแรงกว่า ในทางบวกก็จะดีหรือมีบุญกุศลเหนือกว่าก็จะส่งผลก่อนนะคะ อย่างไรก็ตาม ไม่ว่า กรรมส่วนที่เหลืออื่นๆซึ่งได้กระทำแล้วนั้นเนี่ย จะ หนักหรือเบามากน้อยต่างกันเพียงใด ก็จะส่งผลแน่นอน ไม่ว่าจะภพภูมิไหนนะคะไม่ช้าก็เร็วนะคะ เรามาดูการออกเสียงภาษาอังกฤษกันค่ะ เหตุผลหนึ่งซึ่ง ในหนังสือเล่มนี้นะคะก็คือ The present life is so important นะคะ ซึ่งแปลจากชีวิตนี้สำคัญนักเนี่ย ครูนิดก็งดเว้นการแปลความนะคะ จากอังกฤษ เป็นไทยนะคะเพราะว่า เกินกว่ากึ่งหนึ่งของจำนวนบทในหนังสือเล่มนี้นะคะ การแปลภาคภาษาอังกฤษนั้นไม่ได้ล้อต้นฉบับภาษาไทยซะทีเดียวนะคะ ก็ทำให้การแปลก็ค่อนข้างจะไม่สะดวกเท่าไหร่นะคะก็หมายความว่า ครูนี้ต้องแปลเองบ้างในหลายหลายบทนะคะในเล่มอื่นๆที่ผ่านมานี่ลักษณะของการแปลค่อนข้างเป๊ะค่ะ เราก็จะแปลไปแล้วก็เหลือบสายตาไปทางฝั่งภาษาไทยนะคะ ก็จะไม่ลำบากมากนักนะคะก็คิดว่า มาเน้นเรื่องของการออกเสียงก็น่าจะเป็นไปได้แล้วก็พอเพียงนะคะ ชื่อบทค่ะ A heavier comma นะคะเราจะพูดว่า heavier นะคะเราจะไม่พูดว่า heavier นะคะไม่เน้นที่พยางค์หลังนะคะต้องเน้นพยางค์แรก heavier heavier แล้วก็ vier vier ก็เบาๆนะคะ heavier comma shall be earlier effective นะคะ ก็กรรมที่หนักกว่า จะส่งผลก่อนนะคะในภาคภาษาอังกฤษนั้นไม่มีคำว่าแก่ชีวิต นะคะก็จะมีแค่ ส่งผลก่อนนะคะ earlier effective ก็คือ ส่งผลก่อนนะคะก่อนที่กรรมอื่นๆจะส่งผลนะคะ คำแรกที่จะพูดถึงนะคะก็คือ crossover crossover นะคะเวลาที่เราพูดถึง cross over นะคะก็จะเป็นการอ่านแบบไม่ link แต่จริงๆไม่ว่าจะพูดหรือจะอ่านภาษาอังกฤษเนี่ยต้องมี linking เป็นลักษณะที่เป็นพื้นฐาน เราจึงต้องออกเสียงว่า crossover นะคะ crossover ต่อไปนะคะในบทนี้เนี่ยนะคะสามสิบเก้าเนี่ยก็จะขอเน้นย้ำเรื่องของ linking นะคะ ถัดไปค่ะเราก็จะพบว่า an effect of deeds in previous lives deeds in เมื่อเราอ่านหรือพูดก็ต้องอ่านหรือพูดเป็น deeds in deeds in กลายเป็น deeds in deeds in นะคะ เพื่อให้เป็นลักษณะธรรมชาติใกล้เคียงเจ้าของภาษานะคะต่อไปค่ะ experienced in experienced in experienced in ก็กลายเป็น experienced in นี่ก็จะสังเกตว่าเพียงสองบรรทัดเท่านั้นนะคะ มี linking สามแห่งแล้วนะคะแห่งที่สี่ค่ะแห่งที่สี่ก็เป็น this depends on These depends on นะคะ depend เติม s s ตัวนี้ต้องออกเสียงเป็น z ค่ะ เพราะเห็นว่าตามหลัง d นะคะ depend depend พอมี s มาตามก็เป็น depends on depends แล้วก็ on ก็เป็น depends on depends on นะคะ ติดกันเลยค่ะ the kinds of the kinds of นะคะ depends on the kinds of deeds นะคะ kinds เนี่ยค่ะต้องออกเสียงเป็น kinds kinds คือตัว s ตรงนี้ต้องเป็นเสียงคล้าย z นะคะ kinds เมื่อไปเชื่อมกับ of ก็เป็น kinds of kinds of นะคะ kinds of ต่อไปนะคะ uh, escape escape เราเคยพูดไปแล้วค่ะ แต่ก็ต้องเน้นย้ำ เพราะว่ากฎของการออกเสียงข้อนี้เนี่ยเราก็ไม่ได้รับการสอนสั่งกันมา กฎที่ว่านี้ก็คือ เมื่อเสียงหยุด P T K C Q นะคะ P T K นะคะ เพราะว่า C กับ Q เนี่ยสังกัดกลุ่มเดียวกับ K นะคะ P T K C Q เมื่อมี S มานำและ S กับ P S กับ T S กับ K S กับ C S กับ Q นั้นเนี่ยอยู่ในพยางค์เดียวกันนะคะ ก็จะต้องออกเสียง p t k ซึ่งเราเรียกว่าเสียงพ่นลมให้เป็นเสียงไม่พ่นลมปะตะกะซึ่งครูนิดเรียกว่าเสียงคล้ายปอ เสียงคล้ายตอ เสียงคล้ายกอ หรือปอ like ตอ like กอ like ตามลำดับนะคะ แต่ไม่ใช่เสียงปอตอกอของภาษาไทยอย่างแน่นอนนะคะ เพราะว่าออกเสียงไม่เหมือนกันค่ะ มีความคล้ายคลึงนะคะ เพราะฉะนั้นเราก็จะสังเกตได้ว่าคำว่า peak เมื่อมี s มานำข้างหน้าก็จะกลายเป็น speak คำว่า top เมื่อมี s มานำข้างหน้าก็จะกลายเป็น stop นะคะคำว่า kill เมื่อมี s มานำข้างหน้าก็จะกลายเป็น scale หรือคำว่า car เมื่อมี s มานำข้างหน้าก็จะกลายเป็น scar นะคะตัวอย่างเหล่านี้นะคะก็จะเป็นที่สังเกตได้โดยเฉพาะคำว่า school ที่แปลว่าโรงเรียนนะคะพวกเราส่วนใหญ่เลยนะคะก็ยังออกเสียงเป็น school กันอยู่นะคะแต่เจ้าของภาษานั้นเขาจะพูดว่า school นะคะ school ก็แปลว่าโรงเรียนนะคะเรามาดู linking กันต่อนะคะ linking คู่ถัดไปก็คือ Deeds in past lives นะคะ deeds in ก็คือ d ตามด้วยติดกับ ตัว d ของ deed ก็คือ s นะคะเป็น deeds ตามมาด้วย in ก็เลยต้องออกเสียงเป็น deeds in deeds in ต่อไปนะคะ Past lives is able to past lives is able to past lives นะคะ life เป็นพหูพจน์ เปลี่ยน f ให้เป็น v แล้วเติม es นะคะก็จะออกเสียงเป็น lives lives นะคะแล้วมี es ตามมาเลยค่ะ เราก็เลยต้องออกเสียงเป็น lives lives นะคะต่อไปถัดไปค่ะ as life as life นะคะ as a life เป็น as life as life ต่อไปนะคะ uh, the same place and at นะคะ the same place and at ก็เป็น the same place and the same place and that นะคะ นี่ก็ลิงก์กันอุตลุดนะคะ place ลงท้ายด้วยเสียง s นะคะมาลิงก์กับ and แล้วก็ and ก็มาลิงก์กับ at นะคะ the same place and the same place and that the same place and that นะคะแต่ก็เสียงตัว d ตัวนี้เราก็จะไม่ออกให้หนักมากเหมือนกับ do นะคะ ต่อไปค่ะ คู่ต่อไปนะคะ effects of effects of effects of นะคะก็เป็น effects of ติดกันเลยค่ะ deeds are ก็เป็น deeds are นะคะ effects of deeds are นี่ก็คือตัวอย่างของ linking ทั้งหมดในบทนี้นะคะ ในส่วนที่ยังอยากจะเน้นอยู่นะคะแล้วก็ปรากฏเยอะแยะเลยนะคะในบทนี้ซึ่งช่วยให้เน้นได้ก็คือ การออกเสียงพยัญชนะสะกดข้างท้ายในภาษาอังกฤษนะคะซึ่ง เราจะต้องออกเสียงนะคะไม่ว่าจะอย่างไรก็ตามต้องออกเสียงนะคะเสียงที่ว่านี้ก็คือเสียงหยุดหรือเสียงกักซึ่งภาษาอังกฤษเรียกว่า stop หรือ plosive ตัวอย่างนะคะ deed deed เราจะสังเกตว่า d e e d เนี่ยนะคะตัว d ที่อยู่หน้าสระเนี่ยชัดนะคะแล้วก็มีความหนักแน่น แต่ตัว d ที่ตามหลังสระ ซึ่งเป็นเสียงสะกดเนี่ย เราออกให้เบานะคะไม่ต้องเน้นค่ะเช่น deed deed นะคะคำต่อไปค่ะ good good นะคะคำต่อไปค่ะ bad bad นะคะเราจะไม่พูดว่า bad นะคะแต่เราจะพูดว่า bad bad นะคะหรือ cannot Cannot นะคะคำคำนี้ C A N N O T นี้เราจะต้องเน้นที่พยางค์หน้านะคะ cannot cannot นะคะแต่ก็ต้องออกเสียง t t t นะคะรวมทั้งคำว่า and and นะคะ a n d ซึ่งเราจะออกเสียงว่า and เฉพาะในกรณีที่ต้องการจะเน้นหรือ emphasize นะคะแต่โดยทั่วๆไปเราก็จะพูดหรืออ่านในรูปที่มีการลดรูป เราเรียกว่า reduced form เป็น and and นะคะแม้ว่าจะเป็น reduced form ก็จะมีเสียงตัว d เบาๆนะคะหรือคำว่า effect effect e f f e c t นะคะเราก็ต้องมีเสียง t t เบาๆนะคะมีเสียง t t เบาๆนะคะคำว่า place place ก็ต้องมีเสียง s นะคะเราต้องออกเสียงท้ายให้ครบถ้วนนะคะหรือคำว่า ground ground ที่แปลว่าพื้นพื้นดินนะคะ ground ก็ต้องมีเสียงตัว d d d เบาๆนะคะต่อไปนะคะคำว่า weather weather นะคะ W H E T H E R ตัว T H ในคำนี้จะออกเสียงเป็นเสียงก้องค่ะ weather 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 นะคะคำต่อไปนะคะ mighty mighty อันนี้ออกเสียงแบบอังกฤษค่ะ ถ้าเป็นแบบอเมริกันก็จะเป็น mighty mighty นะคะ ตรงนี้ก็เป็นกฎของการออกเสียงข้อหนึ่งนะคะ ซึ่งเมื่อเรารู้กฎแล้ว เราก็จะหายสงสัยว่า เอ๊ะ คนอเมริกันนี่เขาทำเสียงอะไรของเขากันนะนะคะ เสียงนี้ก็คือเสียง T ซึ่งเป็น T ก้องนะคะ อย่างไรก็ตามก็ไม่ใช่เสียง D ค่ะ ถ้าเราจะพรรณนาธรรมชาติของเสียงตัว T ในบริบทนี้เราก็จะพรรณนาว่าเป็น soft and abrupt D นะคะ เป็นเสียง D ที่นุ่มและเร็วนะคะ ปรูดปราดนะคะ บริบทที่ว่านี้คืออะไร บริบทที่ว่านี้ก็คือ เมื่อรูปสะกดของคำนั้นเนี่ยตัว T อยู่ในพยางค์ไม่เน้นนะคะ และเป็น T ที่อยู่ระหว่างสระนะคะ เมื่อไหร่ก็ตามที่มีบริบทนี้นะคะ คือ T เนี่ยเกิดในพยางค์ไม่เน้น และถูกขนาบด้วยสระหน้าหลัง ตัว T ตัวนั้นต้องออกเสียงเป็น T ก้อง ซึ่งมีความคล้ายกับเสียง D นะคะ แต่ว่าไม่ใช่ D ที่อยู่หน้าสระ หากแต่เป็น D ที่เกิดขึ้นอย่างนุ่มนวลและรวดเร็วนะคะ ตัวอย่างเช่น water น้ำนะคะ ถ้าเราออกแบบออกเสียงแบบอังกฤษก็จะเป็น water water นะคะ ถ้าเป็นคนอเมริกันก็จะเป็น water water นะคะหรือ pretty pretty อันนี้คืออเมริกัน pretty pretty เป็นอังกฤษนะคะ หรือ butter butter นะคะ ถ้าเป็นอังกฤษก็จะเป็น butter butter นะคะ อันนี้ก็คือกฎข้อหนึ่งซึ่งเราน่าที่จะนำไปใช้นะคะ วันนี้เราก็ได้พูดถึงกฎของการออกเสียงสองข้อเลยนะคะ ก็คือ P T K C Q เมื่อมี S มานำนะคะ ก็จะออกเสียงพ่นลมให้กลายไปเป็นเสียงไม่พ่นลมนะคะ ก็คือออกเสียง P เป็นเสียงปอ like ออกเสียง T เป็นเสียงตอ like และก็ออกเสียง K เป็นเสียงกอ like นะคะ ส่วนกฎที่สองที่เพิ่งพูดจบลงไปก็คือกฎว่าด้วยเรื่องของเสียงตัว T ที่เกิดในพยางค์ไม่เน้นและตัว T ตัวนั้นเนี่ยอยู่ระหว่างสระนะคะ เราก็ต้องออกเสียงตัว T ตัวนั้นนะให้เป็น T ก้อง แล้วก็มีความนุ่มนุ่มนวลนะคะ แล้วก็เร็วนะคะ เป็น soft and abrupt D เวลาก็ใกล้จะหมดลงแล้วนะคะ เราก็จะพูดถึงคำคมที่เราจะนำมาฝากกันนะคะไม่ทราบว่าจะออกเสียงชื่อของท่านผู้นี้นะคะ ท่านผู้รู้ผู้นี้นะคะ ถ้าพูดเป็นตัวสะกดแบบไทยนะคะ ท่านชื่อว่ารพินทนาถถากูลนะคะ แต่ว่าถ้าดูในภาคภาษาอังกฤษก็จะเป็นรบินดรนาถตโกรนะคะ ท่านรพินทนาถถากูรเนี่ยก็กล่าวไว้ว่า The singer has everything within him. The notes come out from his very life. They are not materials gathered from outside. The singer has everything within him. The notes come out from his very life. They are not materials gathered from outside. หมายความว่า คนที่ขานขับบทเพลง มีทุกสิ่งทุกอย่างอยู่ในตัวเขาแล้ว ตัวโน้ตทั้งหลาย พรั่งพรูออกมาจากชีวิตของเขาเอง หาใช่วัตถุธาตุที่รวบรวมมาจากภายนอกที่ไหน พบกับแสงดาวแห่งศรัทธาได้ในตอนต่อไปนะคะ สวัสดีค่ะ
อิ่มเอมใจไปกับสารธรรมจากหนังสือสองภาษา ซึมซับปรัชญาชีวิตผ่านคำคม ผสมผสานเกร็ดความรู้ด้านภาษาและวัฒนธรรม วิทยาศาสตร์เทคโนโลยี ดนตรีและกีฬา ในรายการ แสงดาวแห่งศรัทธา ติดตามฟังรายการย้อนหลังได้ทางเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท manager radio ดอท คอม
Manager Radio ข่าวสาร สาระ ความรู้ สู่มือคุณ ศูนย์ สอง หก สอง เก้า สี่ สี่ แปด หนึ่ง ถึง สาม